สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง ยู ยู เอส เอ็ม เอ ไอ อีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาแชร์ความรู้นะคะเกี่ยวกับ Digital Product นะคะ Digital Marketing หรือว่างานดีไซน์ต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่ซีรีส์สอนทำ Digital Product ขายนะคะ ซึ่ง อี พี หนึ่ง เราจะพูดถึง เอ ไอ หรือว่า Illustrator นะคะ ก็คือโปรแกรมหรือ tool ที่เราใช้ในการทำ Digital Art เนาะแล้วก็ อี พี สอง เนี่ยเราก็สอนทำ Vector หรือว่าสอนทำ Digital Art เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็รวมถึงการเตรียมไฟล์ต่างๆนะคะ ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายนะคะ เราจะมาแชร์แพลตฟอร์มไหนหรือว่า Digital Marketplace อันไหนที่เปิดให้ขายบ้าง หรือว่าไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปพิจารณาว่าตัวเองเนี่ยสนใจแพลตฟอร์มไหน หรือว่าสะดวกส่งแพลตฟอร์มไหน หรือจะทำทุกแพลตฟอร์มที่เราบอกไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ผิดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าชิ้นงานชิ้นหนึ่งที่เราทำมาเนี่ยเราสามารถส่งได้หลายช่องทางมากนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ Term and Condition ต่างๆ อันนี้เราก็ต้องศึกษาก่อนส่งด้วยนะคะ ขอบอกว่าก่อนที่เราจะทำอะไรนะคะ เราจะต้องศึกษาก่อน หรือว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ที่รู้หรือว่าผู้ที่เคยทำมาก่อนแล้วเนาะเพื่อจะได้มั่นใจ make sure เนี่ยว่าเราทำถูกต้องตามกฎกติกาที่เขาตั้งขึ้นนะคะ ก็จะได้ไม่เสียเวลาทั้งเรา แล้วก็ไม่เสียเวลาทั้ง Marketplace ด้วยที่เปิดให้เราเนี่ยส่งงานไปเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีแพลตฟอร์มไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ เราขอ recap ย้อนกลับไปเมื่อ อี พี สอง นิดนึงเนาะที่เราทำเอ่อ artwork นะคะคริสต์มาสส่งขายใน Shutterstock นะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการส่งเป็นยังไง แล้วก็นานไหมกว่าจะ approve นะคะ ซึ่งนี่เราก็ส่งแบบทำการอัปโหลดนะคะ แล้วก็ใส่ตั้งชื่อภาพ แล้วก็เพิ่มเติม keyword ต่างๆนะคะ แล้วก็กดส่ง อันนี้คือเซอร์ไพรส์มากไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เขาก็ approve มารวดเร็วมาก ตอนนี้งานของเราก็ขึ้นไปอยู่บนแพลตฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่เว็บไซต์แรกเลยนะคะ ก็คือ Etsy นะคะ คือ Etsy เนี่ยเราเคยสมัครเมื่อนานมาแล้วหลาย สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะ คือเราสมัครแล้วเราขายกระเป๋า เย็บกระเป๋าขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งขอบอกว่ามันคิดราคายากมาก เพราะเราต้องคิดราคาแบบชิปปิ้งด้วยนะคะชิปปิ้งก็คือการขนส่งอะไรอย่างงี้เนาะ เราก็เลยแบบเออล้มเลิกไปนะคะ แล้วก็รวมถึงว่ามันต้องเสียค่าใช้จ่ายเนาะแบบค่าแก๊สหรือว่าค่าเขาเรียกค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ยเพื่อที่จะลงขายในเว็บไซต์ของเขานะคะ เราก็เลยเออตอนนั้นเรายังไม่ได้แบบลุย digital product เนาะเราก็เลยเออแบบท้อแท้ไปแล้วก็เออเลิกขายไป แล้วก็ปิดช็อปในนั้น ซึ่งเสียดายมากๆ เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดให้สมัครนะคะ แต่คือยังไม่เปิดให้สมัครแล้วจะมาแนะนำทำไม อันนี้เราอยากแนะนำไว้ก่อน เพราะว่าในอนาคตคือเขาจะต้องเปิดให้สมัครแน่ๆนะคะ ซึ่งณตอนนี้คือเราก็อยากแบบมาแนะนำว่าสไตล์ของเว็บไซต์นี้เป็นยังไง audience กลุ่มลูกค้าเขาเนี่ยคือใคร ซึ่งเราเนี่ยสามารถแบบเออมามามาทำ research ไว้ก่อน หรือว่าติดตามข่าวสารว่าเอ้ยเมื่อไหร่ที่เขาเปิดรับปุ๊บเราก็พร้อมที่จะขายทันที อันนี้คือเราคิดว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะ ที่เราเนี่ยจะเออศึกษาตลาดไว้นะคะ ว่าเขาอยู่ไหนโอเค เว็บไซต์นี้นะคะจะเป็นเว็บไซต์ที่ค่อนข้างที่จะ worldwide นะคะ ก็จะมี creator แล้วก็ seller นะคะหลายประเทศนะคะที่เขาเนี่ยมาขายในนี้เนาะก็จะมีแบบซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านเขานะคะ ถ้าเกิดใครอยากเปิดนะคะ ก็เข้าไปที่ Open Your Etsy Shop ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็กรอกข้อมูลต่างๆนะคะ ซึ่งวิธีการสมัครของแต่ละแพลตฟอร์มก็คือเราสมัครกรอกข้อมูลแล้วก็ต้องรอแอปพูเป็นอย่างนี้ทุกแพลตฟอร์มนะคะ เพราะฉะนั้นคือมันคือมันไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแต่คือประเด็นเราพร้อมหรือเปล่า อย่างที่บอกว่าเว็บไซต์เนี้ยเขาเสียค่า fee เสียค่าเงินใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีแบบเขาก็จะมีค่าเนี่ยอัปโหลดฟรีนะคะเนี่ยเจ็ดจุดหนึ่งแปดเนาะเป็นค่าแบบสำหรับเขาเรียกอะไรต่อ unit เนาะจ่ายต่อ unit ก็คือเวลาเราอัปโหลดเข้าไปเขาก็จะชาร์จอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องอ่านให้ดีทุกแพลตฟอร์มไม่ใช่แค่ Etsy นะคะ เราต้องอ่าน Term and Condition ของเขาเนาะว่าเขาเนี่ยคิดยังไงนะคะ อ่านให้ละเอียดแล้วก็ถามตัวเองว่าเราพร้อมหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรก็มีหลายอีกแพลตฟอร์มนะคะ คือเราเชื่อว่าแพลตฟอร์มที่เรานำเสนอไปวันนี้เป็นแค่ส่วนเล็กๆนะคะ ถ้าเกิดใครไปทำ research หรือว่าค้นหาหรือว่าสอบถามจากผู้รู้เราคิดว่า Digital Marketplace เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เยอะมาก แต่ว่า Etsy เนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่งานดิจิทัลนะคะ คือเขาเนี่ยก็จะมีพวกงาน craft อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือจะเป็นหน้าหน้าตาฝั่งเว็บขายของเขาเนาะ อันเมื่อกี้เป็นหลังของเอ่อ creator หรือว่า seller นะคะ แต่อันนี้จะเป็นฝั่งที่เนี่ยมี product มาขายแล้วนะคะ นี่อย่าง digital product นะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูเนาะ เนี่ยอันนี้คือคนจะขายเยอะมากนี่เป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถทำ digital planner ขายได้เช่นกันนะคะ นี่เขาก็จะขายเป็นแบบราคานี้เลย แล้วก็หลังบ้านต่างๆเนี่ยเราก็แค่แบบไปอัปโหลด แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกับ Marketplace ทั่วไปเนาะอันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ศึกษาให้ดีแล้วก็ดูว่าตัวเองถนัดอะไรอยากขายสิ่งไหนในนี้นะคะ ซึ่งเสน่ห์ของ Etsy เนี่ยคือเขาก็จะทั้งคนซื้อและคนขายเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยที่นี่มันมันแหล่งรวมงาน craft แบบของ artist นะคะทั่วโลกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วก็ลองไปสมัครหรือว่าลองถ้าสมมติเขายังไม่ได้เปิดนะคะ เราก็รอจนกว่าเขาจะเปิดนะคะ แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็ก็จะมีการจ่ายเงินผ่านระบบของเขาเนาะแบบ PayPal แบบสื่อกลางในการจ่ายเงินต่างๆ อันนี้เราก็ต้องศึกษาด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยจะต้องไปสมัคร PayPal ไหม แล้วก็ใน Facebook นะคะเขาก็จะมีกลุ่มนะคะ Etsy Thailand หรือว่าคนที่เขาขายใน Etsy นะคะ เราก็สามารถเข้าไปจอยกลุ่มได้เพื่อติดตามข่าวสารนะคะ ว่าเอ้ยเขาจะเปิดให้สมัครอีกเมื่อไหร่ หรือว่าตอนนี้เขามีอัปเดตอะไรบ้างแล้วนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็คิดว่าถ้าถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปจอยกลุ่มนั้นๆได้นะคะ มาต่อกันที่ Shutterstock นะคะ Shutterstock จะเป็นแพลตฟอร์มหลักเนาะที่เราเนี่ยส่งขาย จริงๆ เราไม่ได้ขายเป็นอาชีพหลักนะคะ คือเราทำคอนเทนต์เฉยๆ แล้วก็ทุกครั้งที่ทำคอนเทนต์เนี่ยเราก็จะส่งขายใน Shutterstock ด้วย ซึ่งก็มีคนซื้อนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบแค่ทำคอนเทนต์แล้ว put ไปเฉยๆ คือมันก็เกิดเป็น income ขึ้นมาด้วย แต่ว่าอย่างที่บอก portfolio เราน้อยมาก คือบางคนเนี่ยเขาส่งกันเป็นแบบพันชิ้นหมื่นชิ้นนะคะ แต่คือเราแค่ ยี่สิบ กว่านะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ คือเราก็ต้องขยันทำแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องเนาะ อย่าง Shutterstock อย่างที่บอกว่าทุกแพลตฟอร์มเราทำลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ซึ่งสามารถเข้าไป กดเข้าไปสมัครได้นะคะ ซึ่งวิธีการสมัครก็เหมือนเดิมก็มีบอกไว้หมดแล้วนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเราต้องอ่านก่อนว่า Term and Condition เขาคืออะไรกฎกติกาเขาคืออะไร จากนั้นเราถึงจะสมัครนะคะ อย่างแต่ก่อนที่เราสมัคร Shutterstock เนี่ยมันต้องมีการส่งภาพสอบด้วยนะคะ สาม ภาพนะคะ เราก็ต้องทำ product ก่อนที่จะส่งขายเนาะซึ่งตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ายังต้องส่งภาพสอบอยู่หรือเปล่านะคะ ซึ่ง Shutterstock เขาก็จะขายหลักๆก็ภาพ แล้วก็พวก Vector แล้วก็พวกวิดีโอ footage ต่างๆนะคะ ซึ่งสามารถขายได้ถ่ายจาก iPhone นะคะ เราใช้ iPhone สิบสอง เนาะเราถ่ายก็สามารถส่งได้นะคะ เออ อันนี้คือเขาก็จะมีแอปพลิเคชันเนาะเป็น contributor คือทุกแพลตฟอร์มจะมีแอปพลิเคชันหมดนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถดาวน์โหลดมาแล้วก็อัปโหลดงานตรงนั้นได้เลย คือเราชอบมากนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลิงก์ของการสมัครเนาะ ส่วนอันนี้คือลิงก์หน้าบ้านเขานะคะ นี่ที่คนจะมาซื้อภาพนะคะ อันนี้เป็นหน้าบ้านเขานะคะ เวลาขายอะไรเงี้ยเราก็จะมา search ตรงนี้ว่าเราต้องการภาพอะไร แล้วก็เลือกว่าเราต้องการอะไร เนี่ยเขาก็จะมี template ด้วย มี sound effect มี music มีวิดีโอ มี editorial นะคะ แล้วก็ illustration vector แล้วก็แบบรูปภาพต่างๆนะคะ Shutterstock เป็นตลาดค่อนข้างใหญ่เนาะ อยู่ที่ความขยันส่ง แล้วก็อยู่ที่การตีโจทย์ให้แตกว่าลูกค้าเราต้องการอะไรนะคะ ถัดมานะคะก็คือ iStock เนาะ คือ iStock เนี่ยเราเออเราไป research มาเนาะ คือจำไม่ได้แล้วว่าตัวเองอะสมัครขายยังไง แล้วก็อันนี้เราไป research มานะคะ เขาให้เข้าสมัครในแอปพลิเคชันนะคะ ก็วิธีสมัครก็ simple ง่ายๆกรอกข้อมูลแล้วก็ส่งภาพบนมือถือได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือหน้าบ้านเขาเนาะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Shutterstock เนาะว่าต้องการจะซื้ออะไรแล้วก็นี่เขามีขายภาพถ่ายภาพประกอบ แล้วก็ Vector แล้วก็มีวิดีโอนะคะ ซึ่งอาจจะไม่เยอะเท่า Shutterstock เนาะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปมาอยู่กันที่ Canva นะคะ ซึ่ง Canva เนี่ยเราจำได้ว่าตอนนั้นแบบนั่งเบื่อๆที่สนามบินมั้ง แล้วก็เห็นเขามี contributor เนาะ เราก็เออกดสมัครเลย ซึ่งพอแบบหลังจากนั้นมามาแล้วเขาก็ปิดไปยาวเลยนะคะ แต่ว่าเหมือนแวบๆมาว่าเขาก็ให้เนี่ยค่ะ เขาก็มี sign up แบบ temporary unavailable นะคะ ก็คือเขาก็จะมีให้ลงทะเบียนไว้เนาะ ซึ่งเราเคยส่งอีเมลไปถามเขานะคะ คือเขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถบอกได้ว่าเขาจะเปิดอีกเมื่อไหร่ แต่คือเขาเปิดแน่ๆ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ลงทะเบียนรอไว้ได้นะคะ ซึ่งขายอะไรได้บ้าง ขายขายภาพนะคะ ขายกราฟิก ขายสติกเกอร์ ขายวิดีโอ แล้วก็ขาย element ต่างๆนะคะ ซึ่งเราเนี่ยได้สมัครแบบ element นะคะ ก็ข้อเสียของ Canva เนี่ยก็คือตรวจช้ามาก เราตรวจจนท้ออะค่ะ แบบช้าจนท้อ เราก็เลยเออแบบเราก็เลยไม่ค่อยส่งนะคะ แต่ว่าเออก็มีไว้อะไรเงี้ย ไว้ทำคอนเทนต์ด้วย แล้วก็ไว้บางทีถ้าสมมติว่าทำภาพใน Shutterstock ส่งขายใน Shutterstock หรือว่า iStock เนี่ย แล้วมัน relate กัน แล้วก็เอาย่อยๆ มาขาย Element ใน Canva เออก็ได้ ก็ก็เหมือนกับแบบเออไม่ได้เสียหายอะไร อันนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าเราแปะลิงก์ไว้นะคะ สามารถเข้ามาศึกษาข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าเออเขาจ่ายเงินยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบผูกกับ PayPal อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เข้ามาศึกษาก่อนนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็น Line Creator Market นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยได้ออกแบบ character กับเพื่อนนะคะ แล้วเราคิดว่าเฮ้ยมันน่ารักจัง เราก็เลยเออส่งขายใน Line นะคะ ก็เป็นสติกเกอร์เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เราคิดว่าคนไทยนะเออน่าจะแบบทำได้ดีเนาะ เพราะว่าเราเนี่ยชอบซื้อสติกเกอร์นะคะ เออก็มีทั้งแบบทำสติกเกอร์ขายทำธีม ไลน์ขายนะคะ อันนี้เราก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ที่เราให้ไว้นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะคะ อันนี้หน้าบ้านของเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ก็จะมีสติกเกอร์ลายเยอะแยะเลยนะคะ นี่เราสามารถทำขายได้เนาะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ห้า Digital Marketplace นะคะ ที่เราเนี่ยสามารถไปสมัครแล้วก็ส่ง Digital Art ของเราเนี่ยไปขายได้เนาะ ซึ่งอันเนี้ยเราขอบอกว่าทุกแพลตฟอร์มเนี่ยคือเรา มีประสบการณ์ในการทำ Digital Art ส่งขายมาหมดแล้วนะคะ ซึ่งมันมีคนซื้อจริงๆ คือมันมีความต้องการจริงๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เรานะคะว่าเราเนี่ยจะ represent หรือว่านำเสนองานของเราออกมาในรูปแบบไหนแตกต่างจากคนอื่นยังไง หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันทันหรือเปล่าที่เราจะทำ คือเราคิดว่าถ้าเราไม่ทำตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำตอนไหน การที่เรามาขายเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนนั้นอะเรารู้สึกว่าฉันจะทำอะไรเป็นอาชีพดี อยากขายอะไรดี อยากขายครีม อยากขายรองเท้า อยากขายเสื้อผ้า อยากขายเครื่องประดับ แต่คือเราไม่ชอบสต็อกสินค้า เราก็เลยแบบเอ้ย digital product มันคือมันสต็อกในโลกของ cloud อะไรเงี้ย คือมันไม่ได้สต็อกแบบในพื้นที่หรือโกดังหรืออะไรต่างๆนะคะ ซึ่งเราซึ่งมันตอบโจทย์เราเนาะ เราก็เลยโอเค สมัคร Digital Marketplace นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ทำงานของเราเนี่ยส่งออกขายนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นอาชีพหลักของเราเนาะ เพราะว่าอาชีพหลักของเราก็คือ Content Creator นะคะ แล้วก็ Digital Marketer เนาะ เราก็เลยเออคิดว่าเราเอาประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาหรือว่าเราผ่านมาเนี่ยมาแชร์ให้กับคนที่ต้องการที่จะไปในด้านนี้ หรือว่าคิดว่าตัวเองกำลังกำลังหาช่องทางในการสร้างรายได้อยู่นะคะ นอกจากเออการทำงานประจำหรือว่าอาจจะเป็นแบบรายได้หลักของหลายคนเลยนะคะ ซึ่งเราคิดว่าเอออันนี้มันก็เป็นอีก opportunity หนึ่งหรือว่าอีกโอกาสหนึ่งที่ที่เราเนี่ยสามารถสร้างรายได้สร้าง income ให้เราเนาะอย่างที่บอกว่าก่อนทำอะไรนะคะ ก็คือตีโจทย์ให้แตกแล้วก็คิดถึงคนซื้อเยอะๆนะคะ ว่าเขาเขาเขาซื้อไปเนี่ยแล้วเขาได้อะไรเหมือนแบบเหมือนเราเหมือนกันเวลาเราทำคอนเทนต์เราก็ต้องคิดว่าคนเขาอยากดูอะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะทำอะไรก็คือทำก่อนไม่เป็นไรเออมันไม่ต้องขายดีที่สุดหรือว่ามันไม่ต้องมีคนซื้อเลยตั้งแต่โพสต์แรกอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเออทำไปก่อนให้เวลากับตัวกับตัวเองตั้งเป้าเล็กๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้มีกำลังใจอะไรเงี้ยนะคะ ก็ที่อยากทำซีรีส์นี้มามันก็คือเป็น สาม ขั้นตอนเนาะในการเริ่มต้นขาย digital art หรือว่าทำ digital product ขาย เราเชื่อว่ามันก็มันก็คล้ายๆกับการที่เราอยากจะทำกระเป๋าเครื่องประดับหรือว่าเครื่องสำอางขาย คือเราก็ต้องผ่านจุดที่จะต้องคิดไอเดียทำ branding หรือว่าทำ product หาโรงงาน หาตลาดหรือว่าขายบนแพลตฟอร์ม คือเราคิดว่ามันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรอะคือสามารถเอา สาม ขั้นตอนนี้ไป apply ในในงานที่เรากำลังจะทำหรือว่าสิ่งที่เราคิดอยากจะทำได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราไว้นะคะ ก็สัญญานะคะว่าจะพยายามอัปเดตคอนเทนต์ที่มีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก็คือเราตั้งใจที่จะอัปเดตทุกวันศุกร์เนาะถ้าเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าคือช่วงนี้ก็คือแบบงานที่ทำอยู่ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าเราก็อยากจะให้ความสำคัญกับ YouTube มากๆนะคะ เพราะว่าอันนี้คือคือเราตั้งใจทำมันมากๆ อยากแชร์ความรู้ที่เรามีหรือว่าประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับคนดูนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊าย